สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่น ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ในช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลาแรก จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสี่ หมายเลขแปด หมายเลขเจ็ด และหมายเลขห้า เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ได้ หรือนำไปจับคู่กับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สามสี่ สามหก และแปดสาม เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหนึ่ง หมายเลขศูนย์ หมายเลขเก้า หมายเลขสาม หมายเลขแปด และหมายเลขสอง เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำหกตัวเลขนี้นำไปจับผสมคู่กันหรือนำไป ผสมกับเลขของท่านที่ท่านหาไว้ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า และศูนย์สาม จะเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขห้า หมายเลขสี่ หมายเลขหก เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกา หรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ได้ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกสามห้า และหกห้า เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมก็จะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงเวลานั้นๆให้อีกด้วย และทางสถาบันขอแสดงความห่วงใยต่อท่านผู้ชมทุกท่าน ในสภาวะ ที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูแลร่างกายให้สะอาด และแข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยความห่วงใย ของทางสถาบันตักกศิลาโหรา สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชา ทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่าน นำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้ฤกษ์ชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่ สถาบันตักกศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ